หลายๆคนคงมีคำถามกับหมอนะครับว่าเอ้ยเราจะเริ่มตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเมื่อไหร่
Vagi สูตินรีเวชจะมีอะไรน่าติดตามตามกันมานะครับ
ครับเรามาคุยกันต่อเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะครับแน่นอนหมอเล่ามาแล้วว่าอุบัติการณ์การเป็นมะเร็งปากมดลูกปัจจุบันเป็นอันดับ2นะครับรองจากมะเร็งเต้านม อันที่2สาเหตุการเป็นมะเร็งนะครับทีนี้หลายๆคนคงมีคำถามกับหมอนะครับว่าเอ้ยเราจะเริ่มตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเมื่อไหร่แน่นอนครับวิธีง่ายๆนะครับอันดับแรกก็คือ ทันทีที่ท่านมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะชายชายหญิงหญิงหรือชายหญิงก็แล้วแต่ทันทีที่มีเพศสัมพันธ์นะครับจำเป็นต้องตรวจ คัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับเนื่องจากว่าโรคนี้เป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับอันดับแรกเลยนะครับหมอย้ำ อันที่2หากท่านยังไม่มีเพศสัมพันธ์เลยนะครับเราจะเริ่มตรวจตอนที่อายุ 18 ปีถ้าในตำรานะครับแต่ประเทศไทยเนื่องด้วยกฎหมายก็แล้วแต่คงจะเอาที่ 20 ปีก็ได้นะครับเนื่องจากว่าบรรลุนิติภาวะแล้วหากอายุน้อยกว่า 20 ปีก็จำเป็นที่ต้องคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองมาเซ็นยินยอมให้หมอตรวจเพราะว่าคนไข้เป็นผู้หญิงถูกไหมครับ ดังนั้นการตรวจมะเร็งปากมดลูกย้ำอีกทีนะครับ 1. ทันทีที่ทุกท่านมีเพศสัมพันธ์ 2. เมื่ออายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับแถมเพิ่มเติมอีกสักนิดหน่อยนะครับ คำว่าการตรวจมะเร็งปากมดลูกหลายๆท่านเข้าใจว่าตรวจในผู้หญิงนะครับแต่ปัจจุบันเนื่องด้วยความที่มีชายข้ามเพศมีหญิงข้ามเพศเพิ่มขึ้นมาดังนั้นปัจจุบันเรามีการตรวจมะเร็ง ปากมดลูกในก้นด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีอุบัติการของ anal sex มีการมีเพศสัมพันธ์ทางก้นด้วยก็ทำในวิธีการเดียวกันสำหรับการตรวจมะเร็งปากมดลูกทำอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกแน่นอนครับถ้าเป็นสาวๆผู้มาใช้บริการกับหมอนะครับหมอคงเริ่มด้วยการตรวจภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจภายในมาตรฐานตามปกติขึ้นขาหยั่งนะครับแล้วหมอใช้เครื่องมือส่องเข้าไปในช่องคลอดหรือที่เราเรียกภาษาแพทย์ว่า speculum หรือปากเป็ดนั่นเองนะครับหมอก็จะดูผนังบริเวณช่องคลอดดูบริเวณ ปากช่องคลอดด้านนอกนะครับว่ามีแผลหรือมีร่องรอยการเป็นหูดหงอนไก่หรือเปล่าหรือมีแผลที่ดูหน้าตาคล้ายๆจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็จะไปดูที่ปากมดลูกนะครับพอเข้าไปในปากมดลูกเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นละว่าน่าสนใจหรือน่าสงสัยไหมนะครับขั้นตอนที่2เป็นการตรวจทางแลบนะครับที่เรารู้จักกันดีก็คือ Pap smear หรือ ThinPrep ทั้ง2อย่างนี้คล้ายคลึงกันนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจก็คือ 1 ต้องมีน้ำยาแน่นอนเพื่อจะเก็บเซลล์ไม่ว่าจะเป็น ThinPrep หรือว่า Pap smear นะครับถ้าเป็นตอนหมอเป็นเด็กๆเลยนะครับก็จะเอาสไลด์เป็นแผ่นสไลด์ใสๆมาเก็บตัวอย่างแล้วก็ป้ายนะครับมีวิธีง่ายๆนะครับก็เจ้าตัว Pap smear เนี่ย เป็นเหมือนเป็นแปรงครับเป็นแปรงหมอสมมุติว่าตรงนี้เป็นปากมดลูกนะครับหมอก็จะใช้แปรงเนี่ยเข้าไปหมุนภายในปากมดลูกนะครับก่อนแล้วก็ คนใส่น้ำยา หลังจากนั้นหมอก็จะมีไม้เหมือนแผ่นเหมือนเป็นไม้ไอติมนะครับ ตรงนี้ก็จะไปเขี่ยที่รอบปากมดลูกนะครับ แล้วก็ใช้อีกด้านหนึ่งเก็บที่ด้านหลังของปากมดลูก แล้วก็ คนในนี้เหมือนกันนะครับ การเก็บตัวอย่างของ Pap smear หรือ ThinPrep เนี่ยเป็นการเอาเซลล์นะครับ เอาเซลล์แช่ในน้ำยาตรงนี้ไปส่องกล้องครับ ว่าเซลล์มีหน้าตาผิดปกติไหม มีการแปลผลในหลากหลายแบบ เป็นดูลักษณะนิวเคลียสของเซลล์ว่าผิดปกติ โตใหญ่ผิดปกติไหม ก็จะมีแปลผลเป็น high SIL low SIL หรือบางท่านได้ยินว่าเป็น CIN 1 CIN 2 CIN 3 มาหาหมอให้หมอแปลดีกว่านะครับ อย่าไปอ่านผลเองเลย แต่ว่า suggest ว่ามีโอกาสที่มีเนื้อ หรือมีเซลล์ผิดปกติออกไป การตรวจอันที่3นะครับ เป็นการตรวจที่เรียกว่า DNA นะครับของ HPV คือตรวจโครโมโซมของ Human Papilloma Virus หรือเจ้าหูดหงอนไก่นั่นเอง อย่างที่หมอเล่าในตอนต้นนะครับ ว่ามีประมาณ 14-15 สายพันธุ์ที่สัมพันธ์กับการเป็นมะเร็งปากมดลูก แต่ตัวที่ top ที่สุดก็คือเจ้าสายพันธุ์ 16 กับ 18 ซึ่งเป็นสาเหตุกว่า 80-90% ของมะเร็งปากมดลูกนะครับ ก็วิธีตรวจก็เหมือนเดิมครับ แค่เอา ไม้แปรงเนี่ยเขี่ยเหมือนเดิม ทางแลบหรือห้องตรวจเนี่ยจะสามารถเอาไปขยายโครโมโซม ขยายสายพันธุ์ว่ามีสายพันธุ์โน่นนี่นั่นอย่างไรบ้าง เราจึงเอามาประกอบผลเช่นกัน และสุดท้ายหากผล Pap smear หรือ ThinPrep บวกกับผล HPV DNA หรือ DNA ของเชื้อ Human Papilloma Virus เนี่ยผลออกมาในเชิงไม่ค่อยดีนัก หมอจะทำอีกขั้นตอนนึงครับ เรียกว่าการส่องกล้องตรวจหรือเรียกว่า colposcope colposcope คือการที่หมอขึ้นตรวจภายในเหมือนกันนะครับ ให้คนไข้ขึ้นตรวจภายใน แล้วหมอก็ใช้กล้องขยายเหมือนกล้องจุลทรรศน์ที่เราเรียนกันตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ ส่องไปแล้วก็ดูว่ามีเส้นเลือดผิดปกติไหม มีเซลล์ที่หน้าตา ไม่ค่อยดีไหม มีการทา Lugol solution นิดนึง ทาไปเขาจะมีการติดสีที่ผิดปกติได้ หลังจากนั้นหมอก็จะใช้เครื่องมือหนีบตัดชิ้นเนื้อบริเวณปากมดลูก และก็ส่งตรวจเป็นขวดอย่างนี้อีกเช่นกัน หลังจากนั้นเราก็รอผลครับว่าผลเป็นยังไงจะออกหัวออกก้อยนะครับ แล้วก็แถมท้ายนิดนึงนะครับ Vagi Clinic นะครับ คลินิกสูตินรีเวชของเรานะครับ ก็มีบริการทั้งหมดเลยนะครับ คือการตรวจภายใน การเช็ค Pap smear การเช็ค ThinPrep การตรวจอัลตราซาวด์นะครับ แล้วก็สามารถตรวจชิ้นเนื้อได้เช่นกันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ซึ่งเป็นกังวลเป็นวิตกว่าตัวเองจะเป็นไม่เป็นนะ มาเจอครับ มาคุยกันครับที่ VagiClinic
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถามวาจี้สิคะ